วันนี้พวกผม Channel Master กันเลยอีกแล้วครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft minigame bedwar ครับ เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อน โอ้ย ทำไมมันถึงทำอย่างนี้
ต่อยแล้วนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ คุณปั้นปรมินทร์
เร็วๆรีบมากด
กำลังไป อาโจ โอเคเข้าได้แล้ว ปั้นอยู่ทีมไหน
เราอยู่ทีม
สีอะไร
สี เขียวมั้ง
ใช่เหรอ
นี่
เดี๋ยวนะ ปั้นอยู่ไหน
In the world
เดี๋ยวปั้นวิ่งมาตรงนี้ มาแนะนำตัวหน่อย มาตรงต้นไม้ บนต้นไม้
ไหน
อ๋อ หันหลัง นี่เราอยู่
โอ้หวัดดี
โอเค นี่คือคุณปั้นนะครับ อยู่ทนละทีมนะฮะ ผมอยู่ทีม สีส้ม เราน่าจะกดช้ากว่านี้สักหน่อย สักนิด สวัสดี
ไปกัน
โอเค เริ่ม
เริ่ม
วันนี้เราจะมาแข่งกัน เดี๋ยวนะ แล้วเราจะเอายังไง เฮ้ย เพื่อนแย่งอิฐหมด บ้านเป็นไง
กำลังได้อยู่
โอ้ย
ขุดไม้อยู่แต่โดนแย่งไปก่อนนะ
ไม้มันขุดไม่ได้นะ
ขุดไม่ได้อ่ะขุดเตียงตัวเองได้ไหม
โอ้ขุดก็แพ้สิ แต่มันขุดไม่ได้ด้วย มันไม่ยอมให้ขุด
แล้วจะเอาบล็อกยังไงอ่ะ
ก็ กดที่ NPC
เหรอ ไอ้น้องเอาไม้มา
แล้วก็กดที่บล็อก อีกฝั่งหนึ่ง วิธี ชนะเกมนี้ก็คือกันเตียงตัวเอง ไม่ให้โดนคนมาล่วงระเบิด ไม่ใช่แล้ว เฮ้ย ออกไป ออกไป โอ้โห เจริญ เดี๋ยวนะ เรากันเตียงตัวเองก่อน แล้วก็แลกอ่ะบ้าน
แลกใช้อะไรแลก
ก็อิฐบางอย่างก็ใช้ไอรอน
เมื่อกี้เราเจอ เกาะสีเขียวด้วยที่มันเหมือนอุลตร้าแมน
เหรอ
เราจะแลกยังไง
ขออิฐบ้าง ขออิฐบ้างขออิฐบ้าง
ต้องใช้อะไรแลกกดแลกยังไง
ก็กด นี่ กดอิฐ สมมุติจะแลก อิฐปั้นก็ แต่ปั้นไม่มีอิฐเลย
ต้องไปหาก่อน
อือฮึแล้ววิ่งไปที่ NPC นั่นแหละ เดี๋ยวขอแลกชุดเกราะก่อน
โอเค
อือฮึกดที่อิฐ ถ้าจะเอาอิฐก็กดแบบนี้ อิฐอันนี้คือ จำนวนที่ได้ เอ้ยจำนวนที่ใช้คือช่องสองช่องเลขคู่อะ
อืม
จำนวนที่ได้คือช่องเลขคี่ นั่นแหละ
แล้วถ้าเราอยากไปเลือกตรงอื่นอะชุดแบบนั้นเอายังไง
คือวิธีการเล่นของเกมนี้
ชุดแบบนั้นชุดเกาะ
ก็ถ้าจะกด back ก็กดตรงนี้ แล้วก็เอ้ยไม่ใช่ นี่ อันนี้คือชุดเกราะนะ ส่วนอันนี้ก็คืออาวุธดาบอ่ะ อันนี้คือ pickaxe อันนี้คืออาหาร
อืม
อันนี้เป็นพวกของ แล้วก็อันนี้คือของวิเศษที่แบบแพงๆ แบบต้องใช้ทองอ่ะ ส่วนใหญ่เขาจะแย่งกันไป
แต่เราได้มาแล้ว
ตรงกลาง เปล่าอันนั้นมันแหละ เออ นั่นแหละ ช่างมันเถอะ อย่ามายุ่งกับเพื่อนเรา
แล้วถ้าเราจะเอาชุดเกาะมันไม่ยอมให้เราไปสักที
อือฮึเราไม่รู้
อืม อืม
โอ้เพื่อนนี่ก็ไม่ต่อบล็อกเลย
เจอแล้วเจอแต่ของดีๆมีประโยชน์ต่อสุขภาพ
งั้นเราจะไป บุกอีกทีมเลยแล้วกัน
คุณมีของให้ผมซื้อไหม คุณนี่มันเลวจริงๆไม่ให้ของ
อืม
ถ้าผมขับรถลงทุน
เด้อ
โอ้ขอบใจ
โอเคครับ ตอนนี้เราจะไม่บุกตีอื่นเพราะเพื่อนเราไม่ยอมให้กลับนะครับ เพื่อนเรามันชั่ว
แล้วเราจะเข้าทางไหนดูสิเราไปที่อื่น
เออ โอ
สิอยู่ไห้นอะ
my holy shit เอาไม่รู้ แล้วปั้นก็กดออกถ้าแล้วก็ใส่ชุดเกราะตรงนั้น
อืม ไปแล้วทำสุดก็แล้ว ได้
โอเค เราจะไปบุกทีมอื่น เดี๋ยวขอ
อุ้ยเราได้ธนูด้วยอะกันเราล่วงไปตายแล้ว
มองธนูถ้าโทรศัพท์ส่วนใหญ่จะยิงไม่ได้
ยิงได้
ลูกธนูอะ
ยิงได้ดิ
แล้วธนูไปทำอะไรอะ
อืม
เป็นไรมากไหม
ของก๊อป
เฮ้ย แล้วเพื่อนต่ออ้า
ขายของก๊อปอะ
ชิบหาย
NPC
โอ้ไอ้เพื่อนเองซวยเอ้ย
NPC เฮงซวยขายของก๊อป
เพื่อนเฮงซวย
NPC มันซวยกว่าเว้ย
ต่ อบันไดก๊อป สองทางด้วย
NPC เฮงซวยขายของก๊อปออกไปไกลๆโลกเลยไป
ไอ้เพื่อนเฮงซวยออกไป
ออกไปไกลๆโลกเลย NPC ขายของก๊อป
ไกลๆ ออกไปบันไดเลยเฮ้ย เฮ้ยกดผิดอีก โอเค
แช่ง NPC
ก็ดีนะ แล้วทำไมเพื่อนเขาไม่ต่อทางดีๆหน่อยล่ะ โอ้โห ทำไมไม่ขุดแบบนี้ล่ะครับ
ทองหาจากไหนกัน
ทำอะไรเนี่ย
ทองหาจากไหน
เดี๋ยวนะแป๊บนึงเรากำลังยุ่งกับเพื่อน ซึ่งทำอะไรไม่รู้
ฆ่าแม่งเลยไม่ต้องสน
รำคาญ
แม่ง
โทษทีนะเพื่อน
เรากากมากเลยกันเราเดินตกตลอดเลย
เหรอ
ไปไม่ถึงจุดหมาย
ไปออกไป
ไม่ต้อง
แป๊บหนึ่ง
มันจะเป็นอะไร
เรียบร้อยอ้าวสีแดงโดนขุดไปตั้งนานแล้วเจริญออกไปตายเปล่าเลย โอ้ย แป๊บหนึ่งนะฮะ
โดนกวนนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
จากมนุษย์ต่างดาว
เดี๋ยว ปั้นทำอะไรอยู่
หาตังอยู่
หาตังอยู่เหรอ
ยังไม่ได้ออกไปสู้เลย
จังหวะนี้ครับเราจะวิ่งไป4 คูณ 100ครับ วิ่ง4 คูณ 100อาโจ อาโจอาจา อาจีบจา เอาสีแดงโดนขุดไปนานแล้วลืม สวัสดีเพื่อนทำอะไรครับทำอะไรครับเพื่อน
ได้ธนูมาแล้วมีลูกกระสุนด้วย มาเจอวิธีหาลูกกระสุนแล้วกัน
เราจะทำให้เขา หายสาบสูญไปจากโลกเบสบอลของเรานะครับ
ดูแล้ว
แล้วเพื่อนเราทำอะไรครับโอ้โห ดูทีมสีเขียวซะก่อนสุดยอด ทีมปั้นไหน
แต่ว่ามันก็อ้อมได้อีก
หรอ
ใช่ เราอ้อมบล็อกมาวาง แต่อย่ามาเลยนะเพราะเราเตรียม
แล้วปั้น
ต้อนรับแล้ว
หรอ
เรามีทหารคุ้มกันด้วย นั่นก็คือ จะจบแบบภายใน13
โอ
นาที
้ยกำลังจะขุดเตียงอีกทีมได้เลย โอ้เซ็ง เดี๋ยวนะ โอ้ย ไม่รู้วันนี้เราจะเล่นจบเกมหรือเปล่าอ้าวทีมป้าโดนขุดเตียงโดยสีชมพู
จริงเหรอ
เออ
เออใช่เราเห็นมาแล้ว
เราว่าเหลือแค่ทีมสีชมพูกับทีมเราละ
ป่าเพราะเรามัวแต่เล่น โดยที่
<laughs>
เห็นมันอยู่ในรังของเรา
เราว่าปั้นมัวแต่แลกของ
ใช่
เดี๋ยวเราจะเอาคืนให้ปั้น
มัน
จริงๆแล้วเราไม่ได้เอาคืนหรอกเราตั้งใจทำให้ทีมเราชนะเพราะเราก็เรียนนะครับ
เราเจอไอ้สีชมพูที่ไปแล้ว
เหรอ
แต่เราไม่มีอาวุธเลยเราเลยต้องกลับ
เพราะถ้าปั้นไม่มีเตียงแล้วปั้นตายทีเดียวปั้นออกจากเกมไปเลยนะ
เรา
ใช่ อย่าคิดจะมาล่วงละเมิดพื้นที่ทีมเราออกไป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 
เรากำลังโดนฆ่าเราโดนสีชมพูตีตกเวอร์จบ เราจบแล้วกัน
มาสีชมพู
ไว้เจอกัน
มาเลยออกมา โอ้ยอีสีชมพู เพื่อนนี่ก็ยืน เมื่อไหร่จะขุดเสร็จครับ ชาติหน้าจะขุดเสร็จไหมครับ หรือว่าเพื่อนผมจะใกล้จะโดนฆ่าแล้ว แต่เราจะต้องปกป้องทีมตัวเอง โห ของโคตรเยอะ โอ้โหปั้น มันมีธนูเกาะเพชร ของเต็มเลยดูดิ ไม่ให้ของเรามาเต็มเลย
เราไม่มีลูกธนู หาทองดิ การมีทองแล้วเอาลูกธนูไปเอาลูกธนูดีกว่า
ก็จริง <laughs> กดผิดอัน แค่เนี้ย
เอาลูกธนูอีก2 อันทำอะไรได้
เดี๋ยวนะแค่นี้ก็พอ โยนทองทิ้งไว้ที่นี่แหละ
เฮ้ยไม่เก็บทองไว้เอาลูกธนูดิ
เผื่อเพื่อนจะเก็บเดี๋ยวเราตายเดี๋ยวพอเราตายปุ๊บเพื่อนเราจะไปเก็บ
ไม่เอาเก็บไปใช้เอง
ไม่เอาเปลืองเราจะบุกแล้ว
ไม่ซื้อธนูก่อนธนูแค่2 ลูกมันฆ่าใครแทบไม่ได้เลยนะ
ก็ได้อยู่หรอก
ยิงสีชมพูให้ร่วงก่อนดิ
บอกแล้วมันยิงไม่ได้มันแหลก ตกไปซะ มาดิเข้ามาเอาแหลกแล้วครับ ตาย เอาใครตีวะ เอ้าเฮ้ยตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ โคตรโกงเลย
มารอคิว
อ้าวเราแพ้แล้ว โอ้ย เราแพ้แล้วโอเค บ้านมานี่หน่อย ปิดคลิปก่อน โอเคงั้นก็ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ บ้านอยู่ไหน
อยู่นี่กำลังเดินไป
บ้านมาเร็ว วิ่งมาเร็ว อยู่ไหนอยู่ไหน
สวัสดี
ไหนไหน
อยู่ที่แมปเนี่ยแหละ
ไปดูไปหนึ่งแล้ว
สวัสดีอ้าวกัน
ไหนไหน ยังไม่เห็นบ้านเลย
เรารอกันอยู่ที่หน้าบันไดนะ
โอเคช่างมันเถอะ โอเค ลาก่อย see you บ๊ายบาย ลาก่อย เจอกันคลิปหน้าฮะอย่าลืมกด subscribe ชวนเพื่อนมาดูเยอะๆครับ โอเค ลาก่อยของจริงละ ลาก่อย เย้